สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกคลิปแล้วนะคะ กับสื่อการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ by ครูนิค่ะ คลิปนี้จะมาสอนเกี่ยวกับตัวเลขแสนสนุกนะคะ การฝึกนับและการเขียนตัวเลขนะคะ และการออกเสียงให้ถูกต้องค่ะ ตัวเลข 1-5 ที่เด็กๆต้องเรียนนะคะ ไปกันเลยค่ะ เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาตามรูปเลยนะคะ แล้วนับไปพร้อมกันค่ะ 1 เด็กๆนับได้ 1 นะคะ 1 ก็คือจำนวนที่นับได้ 1 ก็คือเลข 1 นะคะ เลข 1 อาราบิก เลข 1 ไทยนะคะคำว่า 1 แล้วก็ 1 ภาษาอังกฤษมาฟังการออกเสียงเลยนะคะ
One.
อีกรอบค่ะ
One.
เพื่อให้เห็นเด่นชัดขึ้นนะคะ เราก็จะไปดูเห็นไหมคะ เพื่อนเรานะคะยืนอยู่แค่1 คน 1 คนก็คือนับได้ 1 ก็คือจำนวนนั้นแทนด้วยเลข 1 นะคะ ให้เห็นเด่นชัดมากขึ้น เต่า 1 ตัวนะคะ เมื่อเรานับจำนวนเต่าได้ 1 ตัวนะคะ สัญลักษณ์แทนจำนวนที่เรานับได้ก็ให้เรียกว่าเลข 1 นะคะ ทีนี้มาฝึกเขียนกันค่ะ ฝึกเขียนนะคะ ให้เด็กๆดูตามลูกศรที่เขากำกับนะคะว่าต้องเริ่มต้นจากตรงไหนไปยังไงนะคะ เด็กๆก็ลากตามให้ถูกต้องนะคะ อันนี้คือเลข 1 อาราบิก ต่อไปก็เป็นเลข 1 ไทยนะคะ เลข 1 ไทยนะคะ เด็กๆก็ฝึกเขียนด้วยเนาะนะคะ แล้วก็
One.
ออกเสียงอีกรอบนึงนะคะ ไปกันเลยค่ะ เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาค่ะ ตามรูปภาพเลยค่ะ แล้วนับไปพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 เสียงสุดท้ายที่เด็กได้ยินคือ 2 เมื่อนับจำนวนที่เราได้ยินลงท้ายว่า 2 ก็คือแทนจำนวนนั้นว่าเลข 2 เลข 2 อาราบิก เลข 2 ไทย คำว่า 2 และการออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆลองฟังดูค่ะ
Two.
อีกรอบค่ะ
Two.
เห็นเด่นชัดขึ้นนะคะ ก็จะให้ไปดูเด็กๆเห็นอะไรคะ เห็นจระเข้นะคะ นับ 1 2 เสียงสุดท้ายที่ได้ยินคือ 2 ก็คือเลข 2 จำนวนที่นับได้แทนตัวเลขเลข 2 นะคะ กบ 1 ตัว กบ 2 ตัว 1 2 เสียงสุดท้ายก็คือ 2 นะคะ นับจำนวนกบได้ 2 ตัว สัญลักษณ์แทนจำนวนที่นับได้เรียกว่าเลข 2 ค่ะ มาฝึกเขียนต่อเลยนะคะมาฝึกเขียนเลยโค้งเลข2อาราบิก ลง ต่อไป เลข2ไทยนะคะหมุนหัวให้ถูกด้วยนะลูก นะคะ พยายามบังคับมือตัวเองอยู่ตอนนี้โอเคเลข2ไทยนะคะ
Two.
โอเคค่ะ true นะคะ ต่อไปเลยค่ะ เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาตามรูปเลยนะคะแล้วนับไปพร้อมกันค่ะ1 2 3คำสุดท้ายที่เราได้ยินคือคำว่า3แทนด้วยเลข3จำนวนที่นับได้นะคะแทนด้วยเลข3เลข3อาราบิกเลข3ไทย คำว่า3ภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆลองมาฟังการออกเสียงดูค่ะ
Three.
อีกรอบนะคะ
Three.
เพื่อให้เห็นเด่นชัดขึ้นนะคะเราก็มานับเพื่อนๆของเรานะคะ1คน2คน3คนนับได้1 2 3คำสุดท้ายที่เราได้ยินคือ3จำนวนนั้นก็คือเลข3นั่นเองค่ะหรือ ปลา1ตัว ปลา2ตัว ปลา3ตัว1 2 3นับจำนวนปลาได้3ตัวสัญลักษณ์แทนจำนวนที่เรานับได้เรียกว่าเลข3ค่ะ มาฝึกเขียนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเขียนให้ถูกนะเขามีลูกศรบอกอยู่นะคะ นี่เลข3อาราบิกนะลูกต่อไปเลข3ไทยกลมๆ โค้งนะคะขึ้นโอเค เลข3ไทยนะคะ ออกเสียงกันได้อีกรอบนึงเลยค่ะฟังเลย
Three.
ไปต่อกันเลยค่ะ
Three.
เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาตามรูปเลยค่ะ แล้วมาฝึกนับกันนะคะ1 2 3 4คำสุดท้ายที่ได้ยินออกเสียงว่า4นั่นก็คือเลข4จำนวนที่เรานับได้คำสุดท้ายก็คือ4ก็เป็นเลข4นะคะเลข4อาราบิกเลข4ไทยคำว่า4และ4ภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆมาฟังการออกเสียงค่ะ
Four.
อีกรอบนะคะ
Four.
เรามาดูต่อเลยนับอีกสักรอบนึงนะคะทวน 1 2 3 4 เสียงสุดท้ายที่ได้ยินคือ 4 นั่นก็คือเลข 4 จำนวนที่นับได้คือเลข 4 อีกสักครั้งนะคะ ทวนค่ะ 1 2 3 4 นับจำนวนแมวได้ 4 ตัว สัญลักษณ์แทนจำนวนที่เรานับได้เรียกว่าเลข 4 ค่ะเด็กๆ มาฝึกเขียนกันนะคะ เขียนให้ถูกนะลูกนะ ตามแบบเลย ลากลง คุณครูนี่เขียนตามแบบนะคะ ลากข้างหน้าแล้วก็ขีดตัด โอเค นี่คือเลข 4 อาราบิก ต่อไปเลข 4 ไทย หมุนหัวโค้งขึ้นตามลูกศรเลยนะคะ ลากมาข้างหน้า โค้ง โอเค เด็กๆฝึกเขียนเลยนะคะ เลข 4 ไทย มาฟังการออกเสียงเลข 4 สักครั้งหนึ่งค่ะ
Four, four, four,
เด็กๆ เอานิ้วมือขึ้นมาตามรูปภาพเลยค่ะ แล้วมาฝึกนับกันค่ะ 1 2 3 4 5 นับคำสุดท้ายนะคะที่ออกเสียงคือ 5 นั่นก็คือเลขที่เราต้องรู้ก็คือเลข 5 แทนจำนวนของนิ้วก็คือเลข 5 เลข 5 อาราบิก เลข 5 ไทยคำว่า 5 นะคะ แล้วก็ 5 ภาษาอังกฤษนะคะ ออกเสียงว่ายังไง เด็กๆฟังดูค่ะ
Five,
อีกรอบค่ะ
five.
เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะคะ เด็กๆนับเสือไปด้วยกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 คำสุดท้ายที่เราได้ยินแทนจำนวนเสือก็คือเลข 5 นั่นเอง อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ นก1ตัว นก2ตัว นก3ตัว นก4ตัว นก5ตัว 1 2 3 4 5 นับจำนวนนกได้5ตัว แทนสัญลักษณ์แทนจำนวนที่เรานับได้นะคะ เรียกว่าเลข 5 ค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนเลข 5 กันเลยนะคะ ให้เด็กๆเขียนให้ถูกต้องเลยนะคะ เขามีตัวเลขกำกับให้เด็กๆดูอยู่แล้วค่ะ ลากลง โค้ง แล้วก็ขีดบนนะคะ นี่คือเลข 5 อาราบิก ต่อไป เลข 5 ไทยค่ะ หมุนหัวจากข้างในโค้งออกมา ลากออกมา ขึ้นข้างบน หมุนหัวเข้าตวัด ฟึบ เลข 5 ไทยนะคะ 5 นะคะ ฟังออกเสียงภาษาอังกฤษอีกสักรอบนึงค่ะ
Five,
5 นะคะ five นะคะ
five, five.
ไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนะคะตัวเลขแสนสนุกนะคะ by ครูนินะคะก็ ให้เด็กๆไปฝึกนับนะคะให้เด็กๆไปฝึกนับฝึกเขียนนะคะฝึกออกเสียงภาษาอังกฤษให้ถูกต้องนะคะเพราะว่าเด็กๆเองจะต้องได้รู้ค่ารู้จำนวนของตัวเลขแล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะขอบคุณภาพสวยๆจาก Google นะคะแล้วก็ YouTube นะคะขอบคุณคลิปนะคะออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะจากคุณครูนุ่มแก้มบุ๋มคนสวยคุณครูภาษาอังกฤษโรงเรียนคลองไทรวิทยาสิทธิ์ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ